คอมเมนต์สนั่น ติ๊นาสลัดลุคสาวหล่อใส่ชุดเจ้าสาวภาพนี้สวยมาก เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เมื่อนักแสดงสาวหล่ออย่างติ๊นา ศุภนาฎ จิตลีลาได้ทำการสลัดลุคถ่ายแบบโดยการใส่ชุดเจ้าสาวขาวซีทรูบางๆ และเผยให้เห็นแผ่นหลังเซ็กซี่เล็กน้อย โดยภาพเซตนี้ติ๊นาโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความว่า ตาช ติ๊นาได้ใส่ชุดเจ้าสาวครั้งแรกในชีวิตและน่าจะเป็นครั้งเดียวแหละเนาะ ขอบคุณพี่ โพสต์นี้สามารถเรียกยอดไลค์ได้ไปถึง เก้าหมื่น กว่าเลยล่ะค่ะ แถมยังมีหลายๆคอมเมนต์เข้ามาชื่นชมและแซวกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นป้องณวัฒน์เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่น่า เกรซ กาญจน์เกล้าเข้ามาคอมเมนต์ว่าว้าวว้าวยังไงสิ บัวนรินทิพย์คอมเมนต์ว่าเป็นภาพที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นนะ และอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ